สาธุ ครับบัดนี้ สาธุ ครับบัดนี้
เวลาคนถามว่าได้อะไร อย่าบอกว่าได้ห้าเก้ากับ รัตนาหลวงพ่อพระครูพิสาร
คาโตภะคะวะตาธัมโม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณภาค
รับคุณากรเจ้าคณะ สำนักเรียนก็มีไม่มาก เพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยไม่ได้ ศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ซึ่งก็ ไล่ได้นักธรรมชั้นเอก
ได้จำนวนสองล้านบาทเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดและ สองล้านสี่แสนบาท ในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
ได้ แต่ว่าหลวงพ่ออยากให้ญาติโยมได้มีส่วนร่วม เราจึงได้เห็นว่า
ทุนนิธิ วิบูลย์พัฒนาการและตอนนี้ญาติโยมได้สมทบมาเป็นเงินจำนวน อะไรแดงรับเลย ขึ้นผู้ว่าแล้ว อาจจะเป็นปีนี้ด้วยนะ
หรือเรียกใน ชื่อฐานะนุกรมว่าพระครูวรา ทั้งจังหวัดเลยนะ ที่หลวงพ่อเป็นประธาน นอนโรงพยาบาลถวายวัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะถวายวันละหนึ่งพัน หรือว่าอาพาธในส่วนต่างๆก็ถวายตามแก่สมควร ไม่ได้ถวายแค่ในวัดชัยมงคลนะครับ ท่านก็เลยให้พระสงฆ์เนี่ยมาเข้ากองทุน เวลาคนถามว่าได้อะไร อย่าบอกว่าได้ห้าเก้ากับ เก้า สมทบสามแสนบาท ทุกท่านสา ธุใครสาธุดังขอให้สตังค์เยอะสาธุ แหมดังเหลือเกิน ชื่นใจแล้วบอกว่า
เป็นภาพเป็นที่ระลึกกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ